ครับผมหลังจากที่
Yes
เราได้แข่ง Beyblade ศึกลูกข่างสถานฟ้าไปเมื่อ อี พี ที่แล้วนะ
ครับผม
วันนี้เราก็
จริงจังเกมมิ่ง
มาลงสนามนี่เขามาแข่งกันนะคุณผู้ชมวันนี้นี่คือเขามีการจัดแข่งซึ่งอย่างที่บอกนะเขามีจัดแข่งทุก
ครับ
week
ครับ
แต่วันนี้เรามาที่เซ็นทรัลเวิลด์เพื่อที่จะมาลงแข่งลองสนามจริง
ใช่แล้วครับ อ่าแล้วก็
เดี๋ยวดูว่า Extreme Dash ของผมเนี่ยจะไอ้นี่ขนาดไหนเพราะว่าปกติเขาจะมีแบบให้โม
อ่า
หมายหมายถึงว่าเอาชิ้นส่วนนู้นนี้มาประกอบกันแต่ว่าอันนี้ผมจะใช้แดนซอสเพียวๆอ่าเพื่อจะไต่เต้าสู่แชมป์เบย์เบลด
ครับ ฮะ อ่า
อ่าแล้วดูวันนี้มาเชียร์ว่าเราวันนี้มีเรามีกันมาสี่คน
ครับผมแล้วก็นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่มาแล้วมาแล้วอ่าแล้วก็จะบอกจะบอกว่าอันนี้เรามา
อ่า
survey ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวจะได้มีจัดกิจกรรมแข่งของเราเองด้วย
อ่าใช่
อ่าแล้วก็บวก
ไม่ใช่อะไร คืออะไรรู้ป่ะ
เออ
ผมตกใจมากเลย
เออ
เจอเด็กอยู่สองคน
ผู้ใหญ่ล้วนเออ
ครับผม นอกนั้นเนี่ยไม่แล้วก็วันนี้วันนี้มีแต่คนบ่นว่าเยอะ วันนี้สามสิบกว่าคนนะฮะก็ประมาณสิบกว่าคู่ก็
เออ เออ ซัดกันสนุกเลย
อ่าเนี่ยฮะตอนนี้กำลังแข่งกันอยู่ครับรอบพวกเราน่าจะหลังหน่อยพวกเรามาลงทะเบียนหลังเลย
ถูกต้องเดี๋ยวเรา
นะครับก็
เจอกันเองปะวะ
ไม่รู้ยังไงก็
มีแววอยู่นะ
ยังไงก็
เฮ้ย ผมต้องเจอกับพี่อาร์ตแน่เลยอ่ะ
ยังไงฝากเชียร์ด้วยกันละกันนะครับ
อ่า
yes
วันนี้ผมตลกอุปกรณ์มาใครเลย
เออ
คนอื่นเขาใช้แต่สีดำๆกันแต่แบบวันนี้ผมตลกอุปกรณ์จัด
ไม่ไม่เขาเรียกเขาไม่
ผมว่าสีดำมันแรงกว่าลูกพี่
จริงเหรอ
มันไม่ใช่ไม่เชิงตลกอุปกรณ์เราเขาไม่เรียกว่าตลกอุปกรณ์เขาเรียกว่าไฮโซ
อ่าไฮโซ
ไฮโซ starter
โอเค เอาแล้วทุกคน ตอนนี้ซาโตกำลังจะลงแข่งแล้วครับผม
หนุ่มยาคู
เอ้ยเอาแล้ว
หนุ่มยาคู
โชเบกันแล้ว อัดมันใจป่ะอาร์ต เอาแล้ว
Ready set three two one go shoot
โกชูด ไปเลย Extreme Dash
ในลูกนี้ จะเป็นยังไง
อ่า
โอ้ลุ้นโอ้ลุ้นโอ้ Extreme Dash ไม่โดน
ยังยัง
จะเป็น สีไหนที่
อุ้ย
ได้คะแนนแรกไปก่อนกัน
อุ้ย
โอ้เขาอยู่กลางแล้วอ่ะ
วนกันไปวนกันมาสะกิดกัน
เอาแล้วเอาแล้วเอ้ยมีหยอกมีหยอกมีหยอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคดีพลิก
เฮ้ย
แรงไปก่อน
คดีพลิก
จดจดจ้องจ้อง
คดีพลิก
และเป็น
โอ้โหผมหยด
พี่ก่อนหนึ่งคะแนน
เอาเหรอตลกอาร์มันลูกนี้อ่ะกูกูกูเชียร์ผิดลูกมาตลอดเลย
โอ้โห เดี๋ยว
แม่งสีเหมือนกันอ่ะ
พี่สีมันเหมือนกัน
สีเหมือนกันอ่ะ
อ่าเบสเหมือนกัน
เราทูครับผม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ วางไม่ดีแล้ว แต่สู้ๆทีมพระเอกเราต้องชนะ
Ready set three two one go shoot
เอาแล้วโอ้โห
ไปแล้ว
เมื่อกี้ลูกใครลูกอาร์ตเหรอ
ตอนนี้
เมื่อกี้ลูกใครอ่ะ
สามคะแนน
เมื่อกี้พี่อาร์ตทำคอเบิร์ดอะ
ไม่กูเนี่ยโดนเบิร์ด
อ้าว เท่ากับตอนนี้สามสามศูนย์
สามศูนย์ใช่
สามศูนย์
ไม่น่าเปลี่ยนตูดแล้ว
สามเชอร์เบตเชอร์บิต
เขาบอก meta สีเนี้ยเขาบอกว่าสีแดงตูดเหลือง meta
Ready set three two one go shoot
เป็นขี้เลย ไปแล้วยกสุดท้ายอ้าว โอ้อาร์ต
ลงไปเองแล้วนะคะ
อาร์ตอาร์ตอาร์ตเหมือนรู้ตัวมาว่าเป็นตากล้องอ่ะคือรีบเออรีบ
มาเป็นตากล้อง
ชนบัตรกันนะครับโอเคครับ
ตกรอบรีบตกรอบโอเค
ไปค่ะพี่อโตกับพี่ปิงค่ะลง
จะได้เป็นตากล้องไง
เอ้ยเอาแล้ว
อ่ะ
เอาแล้วแชมป์เรา
เฮ้ยนะ
อะไรไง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 
พี่โอ๊ตเหรอ
เออเอาโตโต เอาอ่ะ เซียนเอาลูกอะไรลงครับเซียน
แอทแทกครับ
อ๋อ Attack on Titan ฮะ
Ready set three two one go shoot
เอาแล้วเอาโตสู้ๆโอ้ยไอตีมแดด
วนกันทั่วสนามซึ่งวันนี้ จะมีใครตีใครออกหรือไม่
เฮ้ยของเซียนดูห่อเหี่ยวแล้วอ่ะ
จะหมดแรง
โอ
ห้มดแรงก่อนหมดแรงก่อนหมดแรงก่อนหมดแรงก่อน
คะแนน
มันเป็นแค่การเริ่มต้นเป็นแค่การ
ไอ้ดอลลี่แม่งขำมันหัวเราะเยาะพี่ พี่ต้องพี่ต้องตะโกนชื่อท่าแล้วจังหวะนี้
ไอ้โคตรคนเลวเลยสัตว์
ต้องตะโกนชื่อท่าแล้ว Extreme Dash
อ๋อ
Set
Extreme Dash แล้ว
three two one go shoot
Extreme Dash ต้องมาแล้ว
โอ้ย
อุ้ยเปียเดียว
โอ้โห
เจอ Extreme Dash ไปก่อนเลย
อ่า
เป็นพี่ปิงสามคะแนน
สงสัยสงสัยวันนี้จะเกมเร็วสงสัยวันนี้จะแบบว่าจะไป
ตัวนี้จะเกมเร็วฮะ
Extreme ปลอม
เร็ว คืออันนี้คือแชมป์ทัวร์นาเมนต์เราเลยนะ
อ่า
ตอนนั้นเขาใช้ลูกแดงวันนี้ไม่รู้มาทรงไหน
ใช้ลูกกูไง
อะไร
เออใช้ลูกกู
โอ้โห
โอเค เตรียมตัว Ready set three two one go shoot
เอาแล้วเอาแล้วเซียนเอ้ย
โอ้ยสู้ไม่ได้เลย โอ
ปิงเข้ารอบชมหมัดกันหน่อยค่ะ
้ ได้ครับ
โอ
คู่ต่อ้ไปนะคะ
ไม่ไหวเว้ย
พี่กัดนะคะลง
ตัวแทนตัวแทนหมู่บ้านคนที่สามครับดอลลี่สีจุมพล
เชอร์เบต
ไปลุย
เชอร์บิต
ไอโดนอย่าลืมตะโกนท่านะ
ต้องตะโกนด้วย
เออ Extreme Dash
Set three two one go shoot
เฮ้ยนิ่งๆว่ะ
อ่า
เอ้
เฮ้ยเอ้าเฮ้ย
ยเป็นหน้าเป็นตาให้หมู่บ้าน
เป็น
ไม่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 เขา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 เข้าไปเอง
พี่โดนสองคะแนน
โทษครับพี่
ขอโทษขอด้วย
three two one go shoot โอ้โหทั่วสนามนี้
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหไปทั่วสนามเลย
จะเด้งออกไปเองหรือเปล่า
ดอลลี่ไปทั่วสนามเลย
ลูกนี้
โอ้ดอลลี่ดูห่อเหี่ยวนะ
นิ่งแล้วค่ะเริ่มนิ่งแล้ว
เอ้ยนิ่ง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 
ดูห่อเหี่ยวนะดอลลี่นะ
เดี๋ยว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 ยัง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 เขาไล่อยู่เขาไล่อยู่เขาไล่อยู่ไอ้เสียศูนย์เสียศูนย์
เฮ้ยโอ้เหี่ยวแล้วเอียงแล้ว
จะยังไงจะยังไง
เสียศูนย์ ไอ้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 ดอลลี่ไอ้ดอลลี่เสียศูนย์เฮ้ยไอ้โอได้เว้ย
เอ้ยเฮ้ย พยายาม คดีพลิกว่ะคดีพลิกคดีพลิก
สามคะแนน
เฮ้ยตัวแทนหมู่บ้าน
ไอ้พี่โดนดูแลหมู่บ้านด้วย
ตัวแทนหมู่บ้านว่ะ
Ready set three two one go shoot
เอา
ทำไมทำงั้นน่ะ
อยากรีบกลับบ้านแล้ว
และเป็นพี่กัสสองคะแนน
ทำไมทำงั้นน่ะ
สกอร์ตอนนี้อยู่ที่สามต่อสอง
อ๋อ เอาคืนให้เขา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 โอเคโอเค
อ่า คืนคืนคืนสองแต้มคืนสองแต้ม
ตัว Ready set three two one go shoot
เฮ้ยนิ่งๆว่ะนิ่งๆ
โอ้โห
ก้าวร้าวจังวะ
ลูกนี้
โอ้
โอ้ย
โอ้โห เชโด เชโดไม่น่าเชื่อ
ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อ
ไม่น่าเชื่อ
เฮ้ยเชี่ยมันมันเลยนะ
ใช่ไหม
บรรยากาศนะใครไม่เคยมาลองอยากให้ลองว่ะ
เฮ้ย ไม่ จะบอกว่าจะบอกว่าของผมเนี่ยมันมันแพ้กันเพราะว่ามันเป็น attack กับ attack เหมือนกันแต่ว่าของทางเขาอะโหดกว่าหน่อยเขาดีดแรงกว่าเราเยอะเลย
อ่า ที่ผม ผมซ้อมที่ออฟฟิศมาพี่ผมจำตูดมาผมไม่รู้คือตูดอะไรหรอกแต่ว่า
อ่า
ซ้อมมาดี
ตูด balance ไอ้ตูด balance
ตูด balance
อ่า
balance balance แล้วก็
ตูดตูด balance แล้วไอ้นี่อะไร
ไม่ไม่ไม่ข้างบน
body body เขียวเหรอ
เอาไปเอ้ยเอ้ย base base stamina ใช่แล้วอันนี้สาม
อ่ะกูมั่วมากตอนเนี้ย
อ๋อเหรอ
เออ
อ่ากูผสมมั่วเลย
อ๋อนี่ผสมมั่ว
แต่เอาไว้ว่าแต่
ผสมมั่ว
meta อะไรไม่สน
ว่าโอเค เอาละตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ผมกับพี่อาร์ตก็ไอเดียเรียบร้อยเหลือเอาละเอาแล้วความหวังหมู่บ้านอีกท่าน
เกมละเหลือเหลือท่านเน
ครับผม
รอรอนะฮะ
กูต้องเป็นตากล้องไงก็เลยแบบ
อ่าใช่
อ๋ออ๋อพี่อาร์ตรู้รู้พี่อาร์ตอะไรไป
โอเค ไม่แต่แชมป์แชมป์ลีกเราไปก่อนใครเลย
สัตว์ไม่เชี่ยก็ไม่โอ้โหยังโหดเลยลูกอ่ะ
เออกระจุยกระจายตกเวทีกันเละเทะเฮ้ยแต่มันเนี่ยมันแต่มัน
ครับ มัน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 
เวลาเชียร์เพื่อนนี่อย่างมันเรื่องกูคิวไหนนี่ทำไมกูไม่ติดกันนะ
พี่สมัครคนสุดท้าย
ไม่ไม่ไม่เขาเขาเปล่าเปล่าเปล่าเขาเขาเว้นช่วงให้เขาเว้นช่วงให้เขารู้ว่าเรามาด้วยกันนะ
อ๋อเหรออ๋อโอเค
ครับผม
เอาเลย
เอาแล้วครับตอนนี้เอาแล้วครับตอนนี้นะฮะผมก็เออ
เชียร์พี่อยู่ละ
เออพี่พี่ถ้าผมเชียร์พี่อยู่ ครับผมโอเคครับ
อ่า เราเชียร์พี่อยู่ละ
เราเชียร์พี่อยู่แล้วครับผมผมจะไปเชียร์เพื่อนทำไมล่ะครับโอเคครับผมเริ่มเลยครับ
เชียร์พี่อยู่ละ
โอเคครับ
Service
อ่าโอเคครับต่อสู่ขั้นตอนนะฮะ
อ่า
การโชว์รูป Beyblade กันก่อนนะฮะแล้วหลังจากนั้นก็จะเริ่มเข้าฮะ
Ready set three two one go shoot
พี่เนของเรา ครับ ไปแล้วฮะ
พี่ อุ้ยใครก่อนยังไงยังไงยังไง
ก่อน
เบิร์ดก่อนเบิร์ดก่อนพี่อยู่ได้คะแนน
เบิร์ดก่อนได้มาสองคะแนนครับโอเคนะครับโอ้ตอนนี้
สองคะแนน
โอ้ตอนนี้ก้าวร้าวแล้วนะครับดูจากขนขนลุกขนพองขึ้นมาแล้วนะครับขนชูขนชันขึ้นมาแล้วตอนนี้นะฮะเนคอสก้าวร้าวแล้ว
อ่า
เอาแล้วฮะ
อ่านี่ใช้ลูกเดิมเขาใช้ลูกเดิม
อ่า เขาใช้ลูกเดิมเขาใช้ลูกเดิมฮะเพราะมีลูกเดียวครับ
ใช้ลูกเดิมเขาใช้ลูกเดิม
Ready set
โอเคครับ
three two one go shoot
ไปแล้วครับสุดใจแล้วยังไงเอ้ย
ไปแล้วครับผม
โอเค
ลูกใครวะเนี่ยอ๋อลูกพี่อยู่แพ้
เอ้ย
ไอ้เหี้ย
ใช่ป่ะ
เมื่อกี้โดนนิ้วนิ้วถลอกเลย
โอ้โห
โอ้โดนนิ้วถลอกเลยโอ้เอ้ยเอาไว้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 สองเท่าไว้
โอเค
เอาละฮะตอนนี้นะฮะเช็คอุปกรณ์นะฮะ
นี่เราผมมีโค้ดโค้ดเขามีมี
อ่าแล้วก็มีโค้ดดูด้วยอ้าว
แป๊บนึง
อ้าว
อ้าวอ้าวใจเย็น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 
มือใหม่มือใหม่พี่มือใหม่
โอ้ยตื่นเต้นอ่ะ
อ่าครับ
ตื่นเต้นอ่ะ
Three two one go shoot.
ไปแล้วครับแล้วแล้วเวียงมา
พี่อยู่ยังไง
Extreme นะ
แล้ว Extreme Dash แล้วตะโกนไปหนึ่งรอบแล้ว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 ยังไงยังไงยังไง Extreme Dash เหี่ยวเหี่ยว
เอาแล้ว เหี่ยวแล้วเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวมันเหี่ยวแบบนี้
เหี่ยวเหี่ยวมันเหี่ยวอย่างนี้แล้ว
เฮ้ยชนะ
เฮ้ยเสมอว่ะเสมอเสมอเฮ้ยได้เหรอ
พี่อยู่ชนะ
เฮ้ยพี่อยู่ชนะเหรอเฮ้ยพอดีเหรอ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
เมื่อกี้พี่อยู่ได้คะแนนใช่ป่ะใช่
เฮ้ยโอ้โห ชิวเฉียดเมื่อกี้
สามเขาได้สามแล้วครับ
สามคะแนนฮะ
สามต่อสองแล้ว
เอาว่ะสองลูกให้ดูแล้วลูกเดียวมีลูกเดียว
โอเคมีลูกเดียวครับเต็มที่เลย
มีลูกเดียวมีลูกเดียว
มีลูกเดียวมีลูกเดียว
มีลูกเดียวมีลูกเดียวก็เสียวได้
เออ
Set three two one go shoot.
ไปแล้วครับ เอ้ยโอ้โหแล้วแล้วโอ้ยเอาเลยเอาเลยไม่ยอ
โอ้ย
เช็ดโดเข้ารอบครับ ท่าผิดท่าผิดขอท่าใหม่
Extreme Dash
โอเค เข้ารอบขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
โหเชื่อเมื่อกี้นี้ตอนเข้ารอบนี่นะ
ครับพี่
ครับ
แดนซอสผมแม่งปล่อยท่าไม้ตาย
เฮ้ย
อ่า
แสงสีฟ้าแม่งจ้าออกมา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วเหรอ
ได้ ได้ได้
เอ้ยมาแย่มาแย่ลำบากกูแย่กูมองไม่เห็นอีกแล้ว
ไม่เกี่ยววะนี่คือการถอดออกว่ะเออ
กูมองไม่เห็นอีกแล้ว ยังไงนะแต่ที่ฟ้ามา
ผมก็เลยต้องใส่แว่นออปตัส
เออ
เพราะว่าอันนี้เป็นอุปกรณ์ในการเล่น Beyblade เลย
ครับ
ครับ
เพราะว่าเวลามันปล่อยท่าไม้ตาย Extreme Dash เนี่ย
แสงมันจะสว่างวาบออกมา
แสงมันจะสว่าง
แล้วมันเป็นตัวลูกสีฟ้าด้วย
ใช่
แสงที่ออกมาก็จะเป็น
สีฟ้า เพราะฉะนั้น
เฮดโด
แว่นออปตัสนะครับแว่นเกมเมอร์ที่ทุกคนต้องมีนะครับสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่าง
ครับ ครับ
Extreme Dash พอๆกันคุณต้องมีออฟตัสถนอมสายตาด้วยนะถ้าคุณอยากเป็นพระเอกนะเรื่องนี้นะเอาจริง
ต้องใส่แว่น
ต้องใส่แว่น
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมองลูก
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะจ้าแล้วคุณจะ control Beyblade ไม่ได้
มอง อ่าโอเค
ครับผม ตอนนี้ต้องปฐมพยาบาลก่อน
บาดแผลของชัยชนะเหรอ
เพราะเมื่อกี้นี้มีอุบัติเหตุนิดหน่อยทำให้มือเป็นแผลนะฮะเพราะว่าเมื่อกี้ตอนปล่อยเนี่ยมันจับใกล้ไปจับใกล้ไปแล้วแบบมันโดนมันโดนนี่เขา
อ๋อ
ให้ดื่มเลือดนะสังเวยด้วยเลือดโอ๊ยมะโตะ ช่วยฉันที
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอาดีๆเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ
เฮ้ยคือตอนนี้แบบซีนโคตรพระเอกเลยนะซีนโคตรพระเอกเลยแบบว่า
เดี๋ยวนะพี่สังเวยเลือดแล้วพี่แพ้ตลกกว่านี้เยอะเลย
ไม่มันซีนพระเอกไงคือคือเราไปอุ้ยอุ้ยเชี่ยแสบอุ้ยโอ้ย
อ๋อ
อุ้ยแสบ
อันนี้มุกหรือของจริง
แสบจริง
แสบจริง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 ้
โอ ยโอ้ยซีนพระเอกโอ้โหโอ๊ยเบาๆ
เอาเป็นว่าใครที่ซื้อ Beyblade X ไปเล่นนะก็ระมัดระวังกันด้วย
น้องๆแล้วกันต้องเตือนน้องๆ
เพราะว่าตอนที่ตอนที่ผมเล่นที่ออฟฟิศอะก็ห่อเลือดไปเหมือนกัน
แสบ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  ใช่ไหมโอ้ยแสบ่เหี้ย
ใช
อ่ะโอเคโอเคอย่างน้อยๆก็ให้มันไอ้นี่หน่อย
โอ้ย เอาละเอาละ
ไม่
เท่านี้
พี่
ฉันก็พอที่จะแข่งขันต่อไปได้แล้ว
พี่ไม่ต้องเอาละหรอกกลับบ้านไปโดนเมียด่าเชื่อผม
เออ กูว่าโดนแน่ เนี่ยมาเล่นแข่งเบเบดอะไรไม่รู้แล้วก็แล้วก็ได้แผลเออ
ได้แผล
ยับโดนด่า เฮ้ย
มาสกิดกันเล็กน้อย จังหวะนี้
โอ้คู่นี้แบบโอ้โอ้โหคู่นี้ ปะทะกันแบบแผ่วเบาแผ่วเบา เอ้ย
เสมอปะ
เสมอปะวะ
เสมอ
เสมอ
Three two one go shoot.
เอาแล้ว
โอ้ยเอา
เนี่ยเนี่ยของพี่เขาอะไม่ว่าจะลงยังไงอะ
เออนิ่งมาก
กลับมาตรงกลางแล้วนิ่งมาก
ใช่เขารอโดน Extreme Dash ไง
เฮ้ย ไม่ไม่ไม่แสดงว่าเขาใส่เขาใส่บิดอะเป็น defense คือ
อืม
เอาละ
defense อะมันจะวิ่งเข้าจุดตรงกลางอย่างเดียวเลยเว้ย
เอาละ
เออเปลี่ยนลูกแล้วพี่เขาเปลี่ยนลูกแล้ว
ใช่ปะ
ถ้าเปลี่ยนลูกจะต้องโชว์ก่อน
ต้องโชว์ต้องโชว์
อ่าต้องโชว์
อ่าต้องโชว์เบโชว์บิกก่อน
Three two one go shoot.
เขาบอกว่าโชว์เบ
เป็นยังไงคู่นี้โอ้
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะส่งแต่ไม่ส่งออกไปครับโอ้โห
ย
โอเค เอาละอันนี้น่าจะได้ผู้ชนะแล้วรอบนี้ เฮ้ย เอ้ย
โอ้โห
อุ้ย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 
ยังไงคู่นี้พี่เขากลับมาใช้ลูก stamina เหมือนเดิม
โอ้โหแต่ลูก
กลับมาที่เดิมอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ลูกกลางนี่หมุนแรงมาก
กลับมานิ่งแล้วนี่ดูดิ มัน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 หยุดนิ่งมากเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ นิ่งจริง
โอ้โดนชนโดนชนนะ
โดนโดนกระเทาะโดนเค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 าะ
โอ้ยอย่างนี้โอกาสเสมอสูงโอกาสเสมอสูง ยังไงโอ้ชนะ
โอ้ย
โอ้โหสุด
ยอด
มันว่ะมันว่ะ
ยอด
สามเท่าแล้วตอนนี้
มัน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 
match point
match point
ครับ
แต่พี่เขาเปลี่ยนลูกนะเขาเป็นกลับ
อ่า
อืม
มาแล้วน่าจะเป็นลูก attack
อ่
ใช่
เนี่ย
เอ้ย Extreme Dash เอ้ย Extreme Dash รัวๆหูแต่เขา defense หนามาก
จริง
คือดูไม่สะดุ้งสะเทือน
เฮ้ยแต่พี่เขาลูกสีเขียวนะ
เออดูสีเขียวดูไม่สะดุ้งสะเทือน
เออกลับมานี่
ไม่เว้ยเขาเขาเขาใส่
อุ้ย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 
เขาใส่เขาเขาใส่
อุ้ย
โอ
ประคองด้วยเว้ย้
ยแพ้
เขาเขาใส่สตันเขาน่าจะใส่ไอ้ stamina ประคองหรือเปล่าวะ
ไม่รู้อ่ะไม่รู้เรื่องเลยตาบอดสีด้วยไม่รู้ใครเป็นใครเลย
เพราะว่าเพราะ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 เมื่อกี้เพราะเมื่อกี้ลูกมันนิ่งมากแล้วก็วนอยู่อย่างเงี้ยไม่ยอมไม่ยอมไปไอ้นี่เลยเว้ย
เอาละ คือเมื่อกี้คือการแข่งขันรอบสองเนี่ยมันจะเข้มขึ้น
อ่า ครับผม
มันจะเข้มขึ้น
มีแต่ลูกโหดๆทั้งนั้นเลย
ใช่
ใช่แล้วก็
สู้ของเราเขาไม่ได้
ลูกเดิมๆเลย
แล้วแล้วแล้วแต่ละคนก็จะมีมาสามลูกด้วย standby รอไว้แล้ว
เออ
แล้วเราอะ
ลูกเดียว
เรามากันสี่คนคนละลูก
ครับคนละลูกครับโอเค
โอเคเล่นแบบงบน้อยจริงๆจริงๆเรามีกันผมว่า
ใช่ครับ
มีมีครบมีครบ
มีหลายลูก ผมมีหลายลูกแต่ว่า
ครับ
ผมอยากเก็บบางลูกที่มันสวยๆ
เก็บไว้มันมี
เออ
damage ใช่ไหม
ใช่ ไม่อยากให้มันแบบมีร่องรอยก็เลยเก็บไว้สวยๆแต่เดี๋ยววันนี้จะเอาสีทองกลับไปตั้งโชว์คู่กันซะหน่อย
ได้วันนี้จะได้สีทอง
เอ๊ะเดี๋ยว
อ้าวก็ชนะก็ได้ดิถ้าแชมป์อ่ะ
จริงป่ะ
เออ
เออ
อ่ะงั้นผมก็ต้องได้กลับบ้านแล้วดิ
ไม่ได้คุณต้องเจอกับผมรอบชิงบทบทมันมางั้นบทมางั้นโอเค
เอ๊ะ คุยกันไว้ก่อนเออดีเหมือนกันเดี๋ยวดูที่ของจริงจะเป็นไง
เออคือเหมือนในการ์ตูนไงมาทีมเดียวกันแล้วแบบเฮ้ยจุดสูงสุดแล้ว
อ่า
อ๋อ
ว่ะสู้เองดีกว่า
อ่า เออ
ไม่พี่จะโดนไอ้เนี่ยไอ้ตัวไอ้ตัวที่หนีบ
อ๋อไอ้นั่นหนีบ <laughs> เอาแล้วอาจารย์ผมกำลังจะลงแข่งแล้วนี่
Three, two, one, go shoot.
สู้ๆท่านอาจารย์เอา สามแต้ม
สามคะแนน
โอ้ อาจารย์ผมนี่ไม่ธรรมดาจริงๆ
อาจารย์อาจารย์อาจารย์เหรอ
ได้สามแต้ม อาจารย์อาจารย์
Ready set three, two, one, go shoot.
อุ้ยเอาคืน กลายเป็น match point เลยนะ match point เร็วมากเพราะว่าชนกันออกรัวๆ เอาแล้วรอบตัดสิน
Three, two, one, go shoot.
Extreme Dash
เป็นที่กองนะเข้ารอบ
สุดยอดสุดยอดมากท่านอาจารย์
ตอนนี้มาแล้ว
ครับผม เอาละฮะ
โดนรีบฟิบแฟบมาแรปแก๊บแก๊บอุ้ยอุ้ยเก่ามาก
เก่าจริง
เก่าจริง
ครับผม
ความยากคืออะไรรู้ป่ะ
คืออะไร
ผมไม่รู้จะนั่งท่าไหนดี
เอ้ย
ถ้าเป็นสมัยก่อนจะนั่งท่านี้
อ่า
เออ โอเคฮะ
นี่อาจารย์ผมบอกให้คุกเข่า
อ๋อ
เอออาจารย์ผมบอกคุกเข่าเท่ๆเออ
เออ
เท่ๆเท่ๆ
เออ เอาเออเออ
เออ
เอ
เออ
ออย่างอย่างน้อยๆท่าผ่านก็ยังดีอย่างน้อยๆท่าผ่าน
เอออย่างน้อยๆ
เดี๋ยวนะถ้ากูแพ้กูอายเหมือนกันนะ
เออ
แพ้ไม่เป็นไรเอาท่าสวย
Ready set three, two, one, go shoot.
สู้ๆดอลลี่อุ้ย
โอ้ยไม่ยอมไปว่ะ
อุ้ย
เอาละฮะเอาละฮะเข้าขอบอุ้ยดอลลี่โอ้มาด้วยเซตโด
อุ้ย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  burst ไปเลย
เบิร์ดไปเลย โอ้ยเอาเว้ย
นี่ไงอาจารย์ผมแนะนำ
เช็คเช็คเช็คไอ้นั่นก่อนเช็คไอ้นั่นก่อน
ถ่ายรูปนี้นะฮะห้าร้อยบาท
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คก่อนเช็คเช็ค
อ๋อยังยังไม่ชนะอ๋อ
ใจเย็น
เช็คเช็ค
เทคแล้วเทคแล้ว
เออ
อ่า Ready set three two one go shoot
เอ้ยเอ้ย
อุ้ยเกือบออกค่ะเมื่อกี้
นิ่ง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 
เกือบออกครับ
ไอ้ลูกนี้
นิ่งนิ่ง
ไม่ยอมไม่ยอมยังยังยังทรงตัวทรงตัวได้อยู่ทรงตัวทรงตัวไว้
มานิ่งนิ่ง เฮ้ยดอลลี่เขาของจริงดอลลี่เขาของจริง เอาแล้วดอลลี่ Extreme Dash แบบเบาๆฮะ
แรงไปก่อนกัน
หมุนหมุนรอดูเชิงดูเชิง
ลูกนี้ จะเป็นยังไง
โอ้โอ้เรียบร้
โอ้
โอเคสามแต้ม
อย สามแต้มฮะ
อ่าพี่โดนสามคะแนน
ไอเชนโดไม่ธรรมดาจริงๆเว้ยเว้ย
สุดยอดว่ะ
ความหวังหมู่บ้านความหวังหมู่บ้านความหวังหมู่บ้าน
ของหมู่บ้านของหมู่บ้าน
ตอนเด็กๆนี่แกล้งคนประจำ
ใช่
Three two one go shoot
เออ ไป เอ้ยเอ้ยยังไม่ยังยังเอ้ยไม่ยอม
เอ้ยเฮ้ย โอ้โห
โอ้ยโดน
เมื่อกี้เป็นท่าที่เขาฝึกมาตอน
เขาฝึกมา
ตอนใช้ในรายการแข่งคราวที่แล้วเออ
แต่แต่ได้ฮิตเดียว
มันโดดได้ทีเดียว
โอเค
แต่มันโดดได้ทีเดียวโอเคโอเคเป็น skill ของลูกมันโดดได้ทีเดียวโอเคโอเค
ใช้ skill ได้ หนึ่งครั้งต่อหนึ่งเกมโอเค
เออเหมือนในการ์ตูน
เออ
เออมันโดดได้ครั้งเดียวเป็น
ตลกว่ะ โคตรฮา
skill ของลูก
ผมว่ายังว่ะ
ใช่อันนั้นสองครับ
ใช่ ใช่อันนี้โดน
ยังมีโอกาสยังมีโอกาส
Set three two one go shoot
ไปแล้ว
อ่า
เอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ย
อ้าวเฮ้ยอะไรเนี่ย
อ่ะสีน้ำเงินเบอร์
อ่าเบิร์ดคู่ว่ะ
เหมือนสีน้ำเงินจะเบอร์ก่อน
อ่าโดลลี่ชนะเหรอเพราะเขาบอก
เข้ารอบค่ะ
เอ้ ย
ย
คือเมื่อกี้นะดูจากภาพ slow motion คือสีน้ำเงินเขาเขา burst ก่อน
คู่ต่อไปนะคะพี่อิ๋วกับพี่โอ๊คค่ะลง
ครับผม
เอาพี่พี่
สนามได้เลยค่ะ
อ้าวพี่อิ๋วลงครับพี่อิ๋วอ้าวความหวังหมู่บ้านอีกแล้วตอนนี้พี่อิ๋วเจอกับอดีตแชมป์นะฮะ
ครับผม เฮ้ยพล็อตมันดีว่ะ
เออ
ตอนนี้ตอนนี้โลกูเป็นเพื่อนพระเอก
เขาตกรอบวันนี้
เพราะว่าโดนโดนแชมป์ล้มแล้วเดี๋ยวดอลลี่ไปล้างแค้นโอ้โห
เฮโดมึงดูการ์ตูนมากไปอ่ะกูว่า
วันนี้ บทมันดีมากวันนี้บทมันดี
กูว่ามึงดูการ์ตูนมากไปอ่ะ
บทมันดีบทมันดี
เอาจริงบางทีมึงก็ดูการ์ตูนเยอะไปหน่อยโอเคแล้วมึงมีลูกเดียวด้วยไม่มีอะไรจะคิดแล้วจริงๆ
มีลูกเดียว
Ready
พระเอกไง
เออ
Ready set three two one go shoot
อ่าใจเย็นนะฮะใจเย็นนะฮะใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อ้าวของเนคอหรือเปล่านั้นอ่ะอ๋อไม่ใช่ของเขา
ไม่ใช่
อ่าเอาให้หยุดก่อนให้หยุดก่อนให้หยุดก่อน
ไม่แต่มันจะหมุนได้เหรอวะ
อ่าเก็บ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 ของเราเก็บของเราเก็บของเราเช็ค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 
ฟาวนะฟาวนะ
อันนี้ถือว่าไงฮะ
ฟาว
ฟาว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 
ฟาวครับฟาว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 ครับฟาวครับ
เฮ้ยแป๊บนึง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 อาจารย์ช่วยผมหน่อย
จานจานอีกแล้ว
อ๋อเนี่ยมันจะแน่น
เออ
คือถ้าชูต่อเปิดแน่นอน
เออเนี่ย
โอเคหมุนแล้ว
นี่ขอบคุณครับอาจารย์ขอบคุณมาก
ถ้าแพ้อย่าว่า
ต้องหมุนดีๆนะ
ครับ
ใช่ใช่ใช่มันต้องเช็คมันต้องเช็ค
ลูกเดิมนะพี่ลูกเดิม
ครับ
Ready set three two one go shoot โอ้
Extreme Dash
ลูกนี้
โหไม่โดนเลยอ่ะ
ไม่พี่
โอ้พี่อยู่ไม่ Extreme Dash เลย Extreme Dash เลย
เอ้
เป๊ะมากสองแต้ม
ย
ไปแล้ว
สุดจัด
เป็นพี่อิ๋วสองคะแนน
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้
แดนซอส
อันนี้เรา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 จะไม่เราเราจะไม่เราเสียงจะเข้าเสียงจะเข้ากล้องนะแต่จะไม่ให้แบบว่าเสียแผน
ขอพลังให้ฉันด้วยเถอะ
อ่า
นี้นะ เออเมื่อกี้นี้พี่อิ๋วเขาเอียงมากไปนิดนึง
อ๋ออย่างนี้หนึ่งอ๋อ
อ่าพี่อาร์ตส่งสัญญาณมองผมเมื่อกี้อยู่เหมือนกัน
เออ
อ๋ออ๋ออ๋อเฮ้ย
ของใครอ่ะของพี่อิ๋ววะ
แล้วฮะเป็นลูกของใครพี่
ของผมของผม ของผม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 หล่นครับ
อ๋อโอเคสองเท่า
สองเท่าฮะ
เมื่อกี้โดนมือ
สองเท่าแล้วฮะตอนนี้
ตอนนี้
ไปแล้วฮะ
Set three two one go shoot.
Extreme Dash
เอ้ยยังยังยัง
ยัง ยังไม่แดด
มันยังไม่เยียวอยู่ที่เลยบอกจะ Exceeding Dash อะไรนะ
ลบลบลบ
เฮ้ยเอาเว้ยเอาเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมดแรงผิวผิวผิว
เฮ้ยเฮ้
โอ้หมดแรงก่อนนะฮะ
ย
พี่โอ๊คสามคะแนน
โดน
เอาแล้วฮะ
โดนนำไปนะฮะ
มันว่ะมันว่ะมันว่ะมัน
เฮ้ยพี่ชั่วโมงนี้มึงต้อง burst แล้ว
ต้องพูดแล้วต้องพูดกับเบเบดละ
ต้องพูดกับเบเบดให้กำลังใจ
แดนซอสมอบพลังให้ฉันด้วยเถอะ
Ready set three two one go shoot.
Extreme Dash
ยัง
ในลูกนี้
โอ้ยยังยังมีโอกาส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 
เป็นคะแนนสุดท้ายของใคร
โอ้
โอ้ยเฮ้ยกลับมาโอ้
โอ้โห
โอ้
และเป็นพี่โอ๊คเข้ารอบค่ะ
โอเคครับยินดีครับยินดีครับยินดีครับ
บ้าจริง
บ้าจริง มึงดูการ์ตูน
มันไม่น่าเป็นอย่างนี้ไปได้เลย
มึงยังไม่เลิกดูการ์ตูน
อ่ะงี้เหลือกูคนเดียวเลยดิ
ครับอ่ะเข้ามาหมู่บ้านตอนนี้
ตามบท อันนี้ตามบทเฟียบ
พี่ชายแพ้แล้วผมขอยืมสิ่งนี้ได้ไหม
ได้เลยฉันขอฝากอนาคตของทีมไว้กับนายแล้วกัน
ส่วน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 กู
ประกอบประกอบเท่ๆประกอบเท่ๆเออ
เออประกอบชิคคิงชิคคิง
เดี๋ยวก็เดี๋ยวโค้ดอัพ
เอ่อโค้ดโค้ดอัพโค้ดอัพโค้ดอัพแล้วก็ชิคคิงลงไป
เท่ๆ ชิค
เอ้ย แล้วมีพลังชิง
อ่าแล้วพี่โอ๊ตยังไงพี่โอ๊ตยังไง
ป่าเปล่ากูไม่เป็นไรกูเป็นผู้หญิงไงเป็นแบบเป็นโฟกาวแล้วกูโอ้โหโอ้โหโอ้โห
อ๋อไม่อ๋อ
อ๋อเป็นสีแดงกูหาหายเหรอ
ไป
รอบหน้า ผมว่าผมได้ว่ะลูกผมแม่งเทพว่ะ
เออจริง
ถ้าวันนี้ผมแชมป์นะผมขายลูกนี้เลยห้าร้อย
อ่ะยังไม่เลิกอีกพอแล้ว
คุณนี่มันน่าเกลียดมาก
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ต้องถามต้องถามผิวก่อนเมื่อกี้ตอนที่เล่นอ่ะตอนที่ชูดไปอ่ะรู้สึกยังไงบ้างปะหมายถึงว่าเราเรามีความคิดทิศทางอะไรยังไงบ้างปะ
ไม่รู้เลยว่ะก็ ยิงส่งเดช
เพราะเพราะว่าเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ลูกของพี่อิ๋วอ่ะมันไม่ได้ลงลักษณะเหมือนตรงลงมาอย่างเงี้ยไว้พี่อิ๋วลงแล้วเฉียงไปอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ใช่แล้วมันเหมือนมันมันมันไม่มันไม่ได้มันแรงเหวี่ยงแต่ตอนตอน
มันไม่ได้เออ
ไม่
ต้น
เออ
พี่อยู่ต้องไปออนไลน์แล้วออกเพราะว่าเหมือนคู่เขาจะขาย
นะ อ้าวเหรอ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 อ่า
คือไงนะ
คนที่แพ้รอบที่เล่นเมื่อกี้นะคะก็มาโอนออกค่ะคู่กันเลยนะคะ
อ้าวอ้าวดวงมันยังมาเอาดาวให้กอกว่ะเฮ้ยยังยังมีดวงยังมีดวงมามาไปโอนอแล้วน้อยออกเอาเว้ย
เฮ้ย ยังมีโอกาสทำให้
ยังมี second chance second chance
เราได้กลับไป second chance นี่ผมฝาก ฝากจิตวิญญาณไปกับดอลลี่
เพราะว่ารอบรอบรอบนี้ผมต้องจับให้มันถนัดมือขึ้นเพราะว่ารอบนี้ของจริงเยอะไง
อ่า
งวดที่แล้วผมจับแบบธรรมดามันลำบากนิดนึงอันนี้ผมจะ
ใช่
แน่วแน่กว่าเดิม
นิดนึง
อันนี้เรากลายเป็นแบบรวมพลังกัน
นะ ใช่
อ่าพระรองกับพระเอก
ถ้าวันนี้ผมชนะผมจะซื้อไอ้นี่สองร้อยบาทตรงนี้
โถยทุเรศ
<laughs> รอฟังดีๆรอฟังดีๆหมดเลยนะที่เก็บก่อน
แม่ง ประเด็นคือมึงจะขายลูกห้าร้อย
<laughs>
เออแต่ผมซื้อที่จับสองร้อย
เออแต่แล้วก็จะซื้อเพื่อชัยชนะ
พอเออพอได้กำไรไปเออโอเค
โอ้ชีวิต
Set three two one go shoot.
อุ้ย อุ้ย
คนไหนจะได้คะแนนแรกไปก่อนกัน
โอ้มีการแบบหมดแล้วหมดแล้วโอ้แต่เขายิงเข้าเหลี่ยมดีอ่ะเขา Extreme Dash กันรัวๆ
โอ้หมดแรงก่อนนิดนึงฮะ
ถ้าอาจารย์ผมโดนนำไปแล้วฮะหนึ่งแต้มครับผม
อ่า แม่เป็นที่น่าเสียดายนะฮะ
ครับ
โอ้ยด้ามด้ามจับเป็นซามูไรด้วยนะฮะ
ครับผม
Three, two, one, go shoot.
เอาแล้วรอบที่สองฮะอุ้ยอุ้ยกระแทกกันเบาๆ กระแทกกันเบาๆ
โอ้
เอาละฮะ
เอาละฮะ
คือไม่มี burst นะมีแต่แบบหยุดหมุน
ใช่ฮะ
Ready set three, two, one, go shoot.
ไปแล้วรอบที่สาม
เอาละฮะเอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้ว
เอาแล้วลูกนี้อุ้ยอุ้ยทางนู้นเขาก้าวร้าวขึ้นเยอะเลย แต่ก็โอ้ยพลาดฮะแม่โดนดีด
ตีเสมอ
เออ
โอ้มันมันว่ะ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 
สุดยอดจริงฮะสุดยอดสุดยอดสุดยอด
ขนาดคู่นี้อาจารย์สู้ๆอาจารย์
ยังไม่เปลี่ยนลูกนะฮะ อ่าโอ้โหมีเสียงด้วยเอาละ
Three, two, one, go shoot.
สู้ๆครับอาจารย์อุ้ย Extreme Dash
โอ้จังหวะเป๊ะจริงฮะ
โอ้โห สวยมากเมื่อกี้จังหวะสวยมากชนปุ้ง
รอบต่อไปนี่รอบรอบต่อไปนี่จะสังเกตได้ว่าทุกคนแบบเหมือนจะกึ่ง control ได้เลยนะ
ใช่ใช่
แล้วก็โป๊ะโป๊ะ
ตอนนี้นี่บทของทีมเรานี่ถ้าเกิดแบบพระเอกชนะก็จะ
ครับผม ใช่
จะเป็นอีกอีกทางหนึ่งแต่ถ้าเกิดพระเอกแพ้
ใช่ ครับ
ก็จะ เดี๋ยวก็เจ็บใจแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาแข่งใหม่
อ่า ซึ่งซึ่งตรงเนี้ยซึ่งตรงเนี้ยถ้าตามบทแล้วเนี่ยพี่อิ๋วจะต้องแบบว่าเชียร์เพื่อนแล้วเฮ้ยแต่ต้องทำได้
ผมเจอพี่โอมมาดี
โอ้นี่เจอนี่คนที่ล้มผมเมื่อกี้
เออ ใช่ใช่ใช่แล้วแล้ว
นะโอ้โหบทมันใช่ว่ะ
บทมันใช่แล้วก็ตอนนี้พระเอกก็จะได้เจอใช่ป่ะพี่พี่อิ๋วก็ต้องอยู่เชียร์แบบสนิทส่วนผมก็จะแบบเป็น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 ตัวตัวโฟกัส
ใช่ ใช่ เออ
กัปปตี
เออกับมัตเน่
กัปปตี กัปปตี
เออเออเออก็อย่างนั้น เพราะว่าอันนี้นี่คือซีนซีนใหญ่ที่สุดของคลิปนี้แล้ว
ซีซีใหญ่สุด ของใช่แล้วครับของการ์ตูนเรื่องนี้แล้ว
วันนี้พี่เขาจะรู้จักคำว่าแพ้
เย็นโดกูชอบตรงนี้
เฮ้ยยอด อันนี้บทนี้พระเอกเขาควรพูดอะไรอย่างนี้เหรอ มัน
ตัวชั่ว ไม่ไม่ว่ามันคือบทตัวชั่วเอาจริง
เราเราเหมือนแก๊งไอ้นั่นอะแก๊งสกูไปติมอะเออ
เออแกสุดเออเออ
โอเค
Ready set three, two, one, go shoot.
โอ้โห
ไม่ยอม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 เฮ้ยเฮ้ยแต่เบิร์ด
เฮ้ย
และ
แต่เบิร์ด
เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ตกลงใครใครอะไรก่อน เบิร์สก่อน
เบิร์ดก่อนนะครับเบิร์ดก่อนนะฮะ
โหดอลลี่
นิดเดียวนิดเดียวดอลลี่นิดเดียวนิดเดียวดอลลี่นิดเดียวนิดเดียวเช็คก่อนเช็คก่อนเช็คให้ดี
นิดเดียว เข้า cockpit เข้า cockpit เออ
เออเออเช็คให้ดีก่อน
แป๊บนึงนะขอเข้า cockpit แป๊บนึง
เช็คก่อนนะ
โอเค
บิดบิดให้แน่น
เออนั่นละ
บิดให้แน่นแล้วก็ยัดเข้าไปหมุนเช็ค ยัดเข้าไปแล้วหมุนเช็คเออเออโอเค
อ่าหมุนหมุนหมุนโอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมดีมากดีมากลูกเดิมลูกเดิม
Set three, two, one, go shoot.
โอ้ยแรงแรงไปหนึ่งดอก แรงแรงไปหนึ่งดอกอุ้ยดอลลี่ดอลลี่ เอาแล้วเอาแล้วเอ้
เอ้ยหนึ่งแต้มหนึ่งแต้มหนึ่งแต้มเช็ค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 
ย เช็คเช็คเช็คเข้าพิษเข้าพิษเข้าพิษ โอเค
ลำบากเลยนะ
Ready set three two one go shoot.
อุ้ยโดนเขาเอ็กตี
โอ้ยโอ้ยโอ้ ยโอ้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 ยไล่แล้วไล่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 โอ้ยโอ้ย
หนีหนีโอ้ ย
เรียบร้อย
ดอลลี่กลายเป็นนำสามแต้ม สู้เขาเพื่อน
ดีมากลูก
กัมปตี
เชียร์เบ Ready set three two one go shoot.
เออชูสุดใจแล้วเขาชูสุดใจแล้วอย่าชนอย่าพุ่ง
เอ้
เอ้ยเอ้ยไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมเว้ยไม่ยอมไอ้โอ้โหโดนสามแต้มเลยว่ะสุดยอด
ย สุดยอดชนมาชนมาชนมา
อ่าเอ
สุดยอด
แพ้เลย
ไม่เป็นไรเพื่อน
แพ้เลย
เศร้าจัง
เดี๋ยวคราวหน้าเราต้องมาคว้าแชมป์ให้ได้เลย
ดูการ์ตูนเยอะพวกมึงอ่ะ
ต่อไปนะคะ
เอาจริง
เอาฮ่าฮ่า
เออกัมปะเต้
ตามบทเป๊ะตามบทเป๊ะเฮ้ยแต่แต่วันนี้ถือว่าวันนี้พล็อตเราดีคือวันนี้ต่อต่อให้เราแพ้แชมป์เก่าใช่ไหมเฮ้ยแต่ซีนไม่แย่ดอลลี่ได้สามแต้มเลยนะ
ตามบทเป๊ะ ครับ อ่า ใช่
เกือบชนะอยู่นะ
สำหรับสำหรับมือใหม่เนี่ยถือว่าเฮ้ยโอเคละ
ใช่
very good ละ
อ่าเฮ้ย
แล้วก็
ลูกผสมนี้ดีว่ะ
ผม
แน่นอนว่าน้ำใจนักกีฬาก็สำคัญ
ผม
ครับ
ผมว่าผมว่ามันทุกการแข่งนะถึงแม้มันจะมีแพ้ชนะนะแต่ผมว่าทุกครั้งอ่ะมันจะต้องได้ประสบการณ์อะไรไปมากก็น้อย
ใช่
อ่า
เมื่อกี้แต่ผมเมื่อกี้ด้วยด้วยคู่ของพี่ดนอ่ะ
อ่า
ทำให้ผมมองเห็นอย่างหนึ่งเมื่อกี้ตอนที่สามคะแนนเขาตัดสินใจด้วยลูกชิงเขาอ่ะเขาหมุนสุดแรงเลยนะเขาไม่ได้สนทิศทางด้วยเพราะแล้วแล้วเขากะว่าสะบัดพี่ดนอย่างเดียวเลยแล้วมันก็เป็นจังหวะที่
อ่า ใช่ ใช่ เอาเอาแรงไว้ก่อน
ใช่เพราะฉะนั้นอันนี้แสดงว่าแต่ละลูกจะต้องถูกเซตมาอย่างดีแล้วเขาก็ต้องคำนวณไว้แล้วด้วยว่าจะยังไง
แล้วก็ เราจะเห็นว่าเขาบันทึกวิดีโอทุกรอบที่แข่ง
เขา
ใช่
เอาไปศึกษาว่า
เอาไว้ไปดูไง
ใช่
องศาในการยิงเขารอบนี้
ใช่
เป็นอะไรยังไง
ใช่และในขณะที่พวกเรามาแข่งกันเอาสนุกเนี่ยเรามีลูกเดียวเพราะฉะนั้น
ใช่
อ่า
เราจะไม่มีแท็กติกอะไรที่มาปรับรับนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าดีฮะเป็นประสบการณ์ดีๆ
ใช่ เฮ้ยแต่มันดีนะคือไม่เคยมาแข่งอะไรเงี้ยมานานมากแล้ว
อยากให้ เอาจริงเล่นกับเพื่อนกับมาเล่นตรงนี้มันคนละมูดเลย
เออ
เอออยากให้ใครที่ซื้อมาแล้วเล่นกับเพื่อนสนุกสนุกอ่ะถ้าว่างๆก็ลองมาแข่งดูเวลา
ครับ อ่า
ใช่
ทาง เค ซี Toys เขาประกาศว่ามีแข่งที่ไหนอะไรยังไงเงี้ย
ใช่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 
อ่าก็แวะไปสักหน่อย
หนุกดีหนุกดีครับหนุก
อืม
yes
ดีสนุกมาก
กัมปะตี